มาถึงวันที่ผมรอคอยที่จะทำคลิปนี้ยังไงก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Part All X Madrid ครับคือเริ่มคลิปมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่ากองหน้าของเราตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็นไอตัวฮูโก้ซานเชส UT แต่ปัจจุบันเนี่ยผมมีการเอาไปฟันกำไรเรียบร้อยครับผมนะไอตัวฮูโก้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมครับแต่ราคาที่ขายออกก็ถือว่าสวยสดงดงามอยู่ครับนี่ครับผมปล่อยไปในราคา 39.9 ล้านล้านคุณผู้ชมครับหรือว่ากลมๆเนี่ย40 ล้านล้านแล้วกันครับถ้าเกิดว่าขึ้นหลัก40เนี่ยผมถือว่าผมกำไรละอย่างที่บอกไปว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมได้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าเกิดว่าผมไม่ขี้เกียจเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปให้แล้วกันนะตอนที่เราไปซื้อมานะครับแต่ตอนนี้คุณผู้ชมครับสั่งเวยแล้วเรียบร้อยครับต้องบอกก่อนว่าฮูโก้ซานเชสเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะคุณผู้ชมแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบเดิมเลยครับผมนะแบบไอ้ตัว journeyman เลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากเปลี่ยนแนวเล่นบ้างคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราเล่น journeyman มาแล้วอะเรามาเล่นในตัว UT ต่อเนี่ยถามว่ามันเก่งขึ้นไหมมันก็ดูเร็วขึ้นคล่องขึ้นครับแต่เรื่องของการยิงเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจาก journeyman เยอะเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นมันก็คือนักเตะตัวเดิมนะคุณผู้ชมแค่มันอาจจะคล่องขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นก็ลองเปลี่ยนตัวดูละกันคุณผู้ชมครับเผื่อแบบว่าจะได้มีอะไรแบบว่าใหม่ๆบ้างนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ไม่เก่งเก่งการันตีว่าเก่งฮะสำหรับฮูโก้ซานเชสนะครับอ่ะราคาที่ผมได้นี่ก็คือ 31.9 ล้านล้านครับถ้าเกิดว่ารับตอนนี้ครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตผมอัดคลิปแล้วเนาะอัดต่อแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมครับรับมันเลยนะครับอ่ะตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดอ่ะ 33.2 ล้านล้านครับแน่นอนนะฮะเราขายกองหน้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเกิดข้อสงสัยแน่นอนว่าตัวที่เราจะซื้อเนี่ยคือตัวอะไรและนี่เลยครับสำหรับตัวที่เราจะไปต่อครับผมซามูเอลเอโต้ครับเอโต้ตอนแรกเดี๋ยวเสียดายนะคุณผู้ชมครับมี 57.6 เนี่ยน่าจะราคานี้เลยครับคุณผู้ชมใจอะก็อยากจะได้ในคลิปนี้ครับแต่มาดูตังของเราครับเรามี 32.2 ครับถ้าเกิดว่าดูจากราคาตลาดเนี่ย61.5 ใช่ไหมครับ 33.2 อ่ะเดี๋ยวผมลบให้ดูครับทั้งหมดคุณผู้ชมเราต้องหาเงินเนี่ย 28.3 ล้านล้านในคลิปนี้คลิปเดียวครับก่อนอื่นมาเริ่มต้นจากสายฟรีกันก่อนเลยครับสำหรับกิจกรรม Lucky View นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ขออนุญาตฝากเหมือนเดิมคุณผู้ชมใครที่อยากออนเวลาครับผมนะใครที่แบบว่าอยากได้ของในเกมแต่ไม่มีเวลาเล่นครับผมนะในเพจเราเนี่ยมีบริการรับออนอยู่ครับไม่ว่าจะเป็น pass หลักที่เราจะเปิดวันนี้ครับมี pass ไทย pass ฟรีเนี่ยรับทุกสิ่งทุกอย่างครับผมนะมีบริการรับ PC ครับผมล่าสุดเนี่ยมี M ล้วนแต่ M ล้วนเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับมี 5 ID คุณผู้ชมครับลงคลิปไปวันเดียวออกหมดเลยคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่าคนดูนี่แบบว่า support เต็มที่นะคุณผู้ชมก็ฝากเอาไว้หน่อยแล้วกันนะฮะใครที่แบบว่าอยาก on เวลาอยากนั่นนู่นนี่ครับทักมาได้ที่แฟนเพจครับขอแค่คุณผู้ชมเนี่ยเด้งแชทมาแค่นั้นเลยคุณผู้ชมทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยผมเขียนให้หมดแล้วนะครับมันจะเป็นแบบว่าข้อความอัตโนมัติอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าสนใจจริงก็พิมพ์มาตอบแต่ผมค่อยให้แอดมินเนี่ยไล่ตอบให้นะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ครับฝากเอาไว้หน่อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมโอ้แล้ว SCP ออกรัวๆเลยนะ ทำไปเล่นไปครับแต่ ID นี้มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วล่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีไว้ก็สบายใจอุ่นใจดีครับ แล้วก็เหมือนจะได้เปิดการ์ดลุ้นบวก8ด้วยครับแล้ว SCP ออกมาอีก2วัน โอ้ถ้าเป็นสายฟรีออกแบบนี้นะผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ นะครับ หมดเท่านี้ครับสำหรับ Lucky Wheel แล้วก็รับตรงนี้ฮะจะมีการ์ดใบนี้ด้วยคุณผู้ชมรับมาครับแล้วก็ตรงนี้รับมาครับอย่างที่ผมเกริ่นไปคุณผู้ชมวันนี้เราจะเปิดทีละ step ครับเดี๋ยวเราจะไล่จากไอ้พวกของฟรีครับเดี๋ยวไล่จากไอ้พวกแพ็คแล้วค่อยไป Battle Pass สุดท้าย นะครับไอ้ pass เนี่ยผมจะให้เป็นแบบว่า last boss เลยนะครับ มาดูครับสำหรับไอ้ตัวลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่เนี่ยเกิน150แน่นอนคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะเก็บไอ้ตัวโทเค็นไทยเนี่ยให้ได้ทั้ง2แพ็คก่อนค่อยมาอัดคลิปอะไรเงี้ยแต่ผมดูละของมันเยอะเกินคุณผู้ชม คือของมันเยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวกลัวว่าจะเปิดไม่หมดนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เอาเท่านี้ก่อนละกันครับแพ็คนักเตะไทยวันนี้จะมีแค่แพ็คใหญ่แพ็คเดียวนะครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยได้เสริมหรือเปล่าครับสำหรับซามูเอลเอโต้นะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็น BP เพียวๆแบบที่ไม่ใช่ของเติมนะคุณผู้ชมอันนี้ยังอยู่แบบว่าในของดองอยู่นะครับ ตังตอนนี้ขึ้นมา33เดี๋ยวนะผมดูก่อนคุณผู้ชมเราต้องการถ้าเกิดว่าดูในตลาดครับเราต้องการ61นะครับถ้าเกิดว่าตังไม่พอค่อยตั้งรับเอานะสำหรับไอ้ตัวเอโต้นะผมก็ไม่ได้อยากจะซื้อสูงหรอกคุณผู้ชมเอาตรงๆนะ61ก็ถือว่าสูงอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตังสัก57 58สมมุตินะคุณผู้ชมก็เอา นะครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละนะครับตอนนี้ตังเด้งขึ้นไป 34.5 ครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรา skip ก็ได้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตรงนี้35คุณผู้ชม35 36ไหม36แล้วครับ เช็ดเค37มีให้เห็นแน่นอนคุณผู้ชม37ถึงไหมถึงครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ครับเป็ดเสร็จ 37.3 ล้านล้านเรามาเริ่มจากการ์ดฟรีกันก่อนครับผมนะการ์ดฟรีมีทั้งหมดเนี่ย131ใบคุณผู้ชมครับตามนี้ครับแล้วจะมีการ์ดลุ้นบวก8อย่างที่ผมบอกนะไอ้40เหรียญนะก็คือใบนี้ นะครับก็ชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ครับผมนะบอกเลยว่าคลิปนี้เต็มอิ่มแน่นอนนะฮะของเยอะการ์ดเยอะ131ใบครับอันนี้คือสายฟรีแบบว่า 100% คุณผู้ชมและออกมาเป็นไฟ journeyman ฮะ ลิซาเอ้ยไม่ใช่รีเซ่บวก8ครับผม1ล้าน40เหรียญไม่แย่ครับคุณผู้ชมครับเซตนี้เราเปิดได้ทั้งหมดอ่ะ 3.3 ล้านล้านครับ สวยสดงดงามครับผมนะ40เหรียญใครได้อะไรคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับ ถือว่าหวานเจี๊ยบอยู่ครับตรงนี้ได้เดลปีเอโลครับตรงนี้โอ้โหถ้ามาบวก5เนี่ยน่าจะโอเคกว่านี้ครับเทเลอร์ มีจอร์แดนเทเลสันมีพวกบาสเตียนคุณผู้ชมครับประมาณนี้ครับเบ็ดเสร็จอย่างที่ผมบอกไปครับ 3.3 ล้านล้านครับเดี๋ยวเรามาต่อที่แพ็คไทยเบสกันต่อคุณผู้ชมครับแพ็คไทยเบสเนี่ยผมจะซื้อแค่แพ็คนี้ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยผมจะไม่ได้ซื้อ2แพ็คนะคือถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ on ไงเพราะผมแบบว่ามีธุระ 2-3 วันนะเพราะฉะนั้นก็เสียดายเหรียญตรงนั้นเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าได้นะน่าจะได้2แพ็คแต่ก็ไม่รอแล้วคุณผู้ชมคลิปมันต้องลงละ นะครับเพราะหลายๆคนก็เริ่มถามหาแล้วครับสำหรับไอ้ตัวมาดริดของเรานะคุณผู้ชมไม่ใช่อะไรคือกองหน้ามันขายไปแล้วคุณผู้ชมครับถ้าไม่รีบทำคลิปเนี่ยมันเล่นแรงไม่ได้ฮะ Star Point ตอนนี้ 390,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็อีก1แพ็คครับผมนะสำหรับ Super Star Point นะครับ จัดไปครับคุณผู้ชม 300,000 เดี๋ยวมาดูกันว่าของที่เราดองมากันทั้งเดือนเนี่ยจะให้อะไรเราบ้างครับด้วยความที่2แพ็คเนี่ยมันเป็นแพ็คฟรีใช่ไหมครับผมจะเปิดทีละแพ็คแล้วกันครับเดี๋ยวเริ่มจาก แพ็คโทเค็นก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าแพ็คเนี้ยมันเป็นแบบว่ารายเดือนอยู่แล้วนะครับมีแบบว่าทุกเดือน ตังมาได้ 2.5 ล้านล้านตรงนี้ครับผมนะ39แล้วครับคุณผู้ชม ส่วนการ์ดเนี่ยจะมีให้เรา3ใบครับเดี๋ยวซัดไปเลยครับมาดูสิว่าเก็บมา20กว่าวันเนี่ยเพื่อแพ็คเนี้ย ได้ใคร ไฟแน่นอนครับ DC โอ้โหสเปน ชาบี้ไม่ใช่ครับปาเรโค ไม่แปดโอ้ยไม่ใช่ไม่แปดไม่ล้าน ไม่ถึง1ล้านล้านได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหถ้าเปลี่ยนกันถ้าเป็นลูซิโอ8เนี่ย 3-4 ล้านมีให้เห็นครับ ไอ้เหี้ยปาเลโค900,000แค่เริ่มแพ็คใหญ่ก็ไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> คุณผู้ชม ต่อมาเป็นแพ็ค Super Star Point ครับ 1.5 ล้านขึ้นไป ได้มา1,600,000โอเคครับตัวนี้ไม่แย่ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับการ์ดมี3ใบครับเดี๋ยวขออนุญาตรวดเดียวครับตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเก็บมาเดือนกว่าๆเลยนะเกือบ2เดือนครับอย่าให้มันยับเหมือนแพ็คที่แล้วละกัน นะครับ ไฟมา DC อีกแล้วอุ้ย ใครอะยาย่าเหรอ ไม่ใช่รอยคีนสิรอยคีน4ล้านอันนี้ไม่ถือว่าแย่ครับ แล้วก็จะมีนาโชเฟอร์นันเดส1ตัวคุณผู้ชม DC 2ตัวเลยว่ะโอ้แต่นาโชล่าสุดไม่ถึงล้านครับมีเรมิน่าบวก5ครับผมนะอันนี้ไม่ถือว่าแย่คุณผู้ชมเซตนี้ 5.2 ล้านล้านครับและแล้วก็มาถึง last boss ของคลิปนี้ครับคุณผู้ชม Battle Pass ประจำเดือนตุลาคมนะครับอย่างที่รู้กันครับผมนะซีรีส์นี้เราจะซื้อทั้ง2 part เลยนะคุณผู้ชมครับทั้งไอตัวพรีเมียมแล้วก็ Standard นะครับเท่าไหร่ครับนี่ครับผมนะได้มา 11.2 ล้านล้านครับสำหรับ BP ครับส่วนการ์ดของเราเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะไอ้พวกบวก5เนี่ยขออนุญาตเอามาก่อนแล้วกันครับไอ้พวกบวก8เนี่ยขออนุญาตทีละใบ นะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วอย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยร่ำรวยกับการเปิดทีละใบนะฮะคุณผู้ชม อาจจะติดปลายนวมสักใบแล้วกันอ่ะใบนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV หน่อยแล้วกันคุณผู้ชมเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจครับผมโอ้โห LE ว่ะ สเปน CM สเปนมาบ่อยนะ ซาอูฮะ 700,000ก็ได้อยู่ฮะสำหรับการ์ดบวก5ครับส่วนบวก8เนี่ยได้มาเป็นอินซีเย่ครับเมื่อกี้ถือว่าเรียกน้ำย่อยครับตอนนี้ของแท้ของจริงครับคุณผู้ชมเริ่มจากใบนี้ก่อนแล้วกัน5 ถึง 8คุณผู้ชม ขอบวก8สักล้านหนึ่งผม happy นะครับมา คือเสริมนักเตะตอนนี้ผมว่าไม่ยากละ อยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้ใคร ไม่ไฟโอ้โห UT ก็แรงครับไฟมาก่อน UT อีกแล้วเยอรมันเฮ้ย ไม่เอาบาสเตียนขอมัตเทโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอ้ยมัตเทอุสมีป่ะวะ UT เหมือนจะไม่มีด้วยนะคุณผู้ชมโอ้ออกมาเป็นบาสเตียนเนี่ยอ่ะไปครับ7 ถึง 8ไฟแน่ ขอเบิ่มเบิ่มหน่อยเถอะว่าเกม DC เฮ้ยค้างเยอรมันอีกแล้ว CF มุลเลอร์ ไม่ค่อยฮะ และไม่8ด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โห อย่าบอกนะว่ามาเกลือไปเจ้าพาร์ทเนี่ยคือเสริมทัพอ่ะผมว่าได้เสริมแน่ๆเว้ยคุณผู้ชมแต่คือตอนเนี้ยมันออกตัวแบบว่าล้านเดียว2 ล้านยังไม่ถึงเลยอ่ะ คาดหวังนะ ในกลุ่มเนี่ยโอ้โห10 ล้าน20 ล้านกันลืมล่ำลืมล่ำ แม่ง ไปครับ รวยทุกคนยกเว้นกู <laughs> ใช่ไหมเกมขอร้อง10 ล้าน DC อีกแล้ว โอ้โหสเปนอีกแล้ว CM โอ้โหซาอูตัวที่2ครับ 1.4 ล้าน โอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆฮะใครเปิดได้ตัวอะไรก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มแย่ละ ใบสุดท้าย แล้ว นะครับ10 ล้านไม่หวังละขอ5 ล้านล้านได้ไหม ไม่เอา10ละขอแค่5 ล้านเกมไปครับเมาส์หาย ใบสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย เบิ่มเบิ่มสักตัวกูขอร้อง EP โอ้โหสเปนอีกแล้ว โอ้โหเกม เป็นอะไรกับสเปนมากวะเนี่ย เมนเดสครับ แพงสุดเท่าไหร่อ่ะ3 ล้านปะ ก็น่าจะตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมโอ้โห part เดือนนี้ ผมว่ายับอยู่นะเนี่ยสรุปคลิปนี้แพงสุดคือสายฟรีเว้ยคุณผู้ชมรอยคีนครับ รอยคีนเราได้มาจากไอตัวแพ็ค Star Point ใช่ไหม โอ้โหแม่เจ้าอ่ะก็ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับสำหรับการเสริมทัพอ่ะโอ้แต่ part แย่มาก นะครับผมบอกเลยว่า part เดือนนี้แย่แบบแย่มากๆเลยครับ โอ้เซ็งว่ะคุณผู้ชมอ่ะเอาผมปาดต่ำก่อนเลยแล้วกันฮะถ้าเกิดว่าดูราคาโอ้แต่มัน126นะคุณ ตอนแรกว่าจะโยนต่ำมันเป็นวัตถุดิบตีบวกได้อยู่ฮะผมขอ3 3 1แล้วกันอ่ะคุณผู้ชม
A few moments later.
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารับตังตัวที่ขายออกก่อนแล้วกันครับยังเหลือตัวที่ไม่ออกเนี่ยอีกเพียบเลยนะคุณผู้ชมคือไอ้ตัวบวก8หลักล้านเนี่ยยังเหลือหลายตัวเลยครับนี่ครับ1 2ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเกือบล้านเนาะ นะครับแล้วก็นี่ครับไอ้พวกหลักแสนก็ยังถือว่าเหลือกันอยู่นะคุณผู้ชมครับเอามาเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนได้มาทั้งสิ้น10เฮ้ยถ้า10ล้านถึงดิ ใช่ไหม10ล้านล้านครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับอัดคลิปแล้วเรียบร้อยรับมาเลยนะครับนี่เลยฮะ 62.7 ล้านล้านครับราคาซื้อขายล่าสุดเนี่ย57ไอ้ตัวราคาที่ผมเห็นเลยครับแต่ไม่ทันครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น61ต่อ มันก็ยังดูสูงในตลาดมี2ตัว ผมขอ50 58ละกันคุณผู้ชม อ่ะอย่างน้อยก็ให้ได้เหลือหน่อยครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆ58เนี่ยก็อาจจะต้องซื้อนะสำหรับ61ครับหรือแม้แต่63ก็อาจจะเป็นค่ารอค่าเสียเวลาครับไม่ได้ถูกก็ได้ซื้อแพง2ทาง2ช้อยคุณผู้ชมรับมาครับสำหรับเอโต้นะครับถ้าได้ก็ถือว่าดีครับมันมี2คิวอะถ้าเป็นผมนะถ้าสมมุติว่าเป็นผมเนี่ยผมโยน นะครับอันนี้พูดตรงๆว่าผมโยนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัดเอโต้ออกไปเนี่ยรูนินครับที่เราอยากได้โอ้ปัจจุบันเนี่ย3ล้าน จากเมื่อก่อนล้าน6ล้าน7เราไม่ซื้อเราคิดว่าแพงเว้ย ปัจจุบันเนี่ย3ล้านนะสำหรับอังเดรรูนินนะ
A few moments later.
ได้มาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับซามูเอลเอโต้คุณผู้ชมแล้วก็ผมมีการไปซื้อรูนินมาด้วยครับคือรูนินเนี่ยตอนแรกก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาเว้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อสักทีเนี่ยก็จะมานั่งกังวลว่าเฮ้ยเราจะเอาประตูคนไหนเราจะอย่างนั้นอย่างนี้ FP อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจอ่ะซื้อมาเลยแล้วกันครับ3ล้านล้านมีขายพอดีครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าขายออกทยอยน่าจะแทบจะหมดแล้วแหละนะครับแต่ก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยลีเซ่อย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าคิวเท่าไหร่ครับเขาขายกันอยู่ 5-6 ตัวคุณผู้ชมอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวรับทีละตัวนะมันจะได้แบบว่าแคปเป็นปกเท่ๆคุณผู้ชมรับมาเลยครับสำหรับซามูเอลเอโต้นะครับ58ล้านล้านแต่บอกเลยว่าตัวนี้เก่งแน่นอนครับการันตีแล้วก็ที่สำคัญคือ2เท้าด้วยครับส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยรูนินเดี๋ยวรับมาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ากดรับไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ครับผมนะได้มาเพิ่มอีก 2.5 ล้านล้านครับคุณผู้ชมรับมาเลยนะครับแล้วก็เอโต้ครับผมนะเรามาลงตรงนี้มาเลยครับผมนะลงทีม140นะสำหรับซามูเอลเอโต้ครับไม่รวม boost stat ประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่ครับคุณผู้ชมครับ stat สวยอยู่ครับและที่สำคัญคือ2เท้าตึงๆแน่นอนครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยผมมาไว้เป็นสำรองก่อนแล้วกันครับในอนาคตเนี่ยเราจะอัพไอ้พวกนี้เป็น CU ใช่ไหมครับหรือว่าปีเก่งๆเนี่ย FP มันเพิ่มแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อมาทิ้งไว้นะก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับผมนะชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV หน่อยแล้วกันครับฝากไว้หน่อยครับผมนะใครที่อยาก on เวลาใครที่อยากเปิดของเปิดพาร์ทนั่นนู่นนี่แต่ไม่มีเวลาทำสามารถทักมาได้ที่แฟนเพจครับมีบริการรับ on รับทำ quest พาร์ท quest หลักนั่นนู่นนี่รับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ที่แฟนเพจครับผมนะลิงก์แฟนเพจเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้ยาวแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าไม่ยาวมากเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ต่อให้คุณผู้ชมเลยครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยาวจนเกินไปก็เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับคลิปหน้าว่ากันครับว่าเราจะไปเสริมตำแหน่งไหนต่อครับ